สวัสดีครับ ที่ดิน หน้าวัดสามง่ามนะครับ ขนาด 5 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวา พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆสวยๆ ติดกับหน้าวัดเลยครับ สามารถทำได้หลายอย่าง หลักเขต หลักหมุดชัดเจน เสาปูนก็ยาวไปเลยนู่นสุดตรงนู้นนะฮะข้างหลังนี้จะเป็นวัดสามง่าม อยู่หน้าวัดเลยครับพิกัดอยู่หน้าวัดสามง่ามเลยที่ของเรา ถนนสัญจรกันเยอะนะครับถนนสัญจรเข้าวัดกันเยอะมากเลย นู่นน่ะตรงทางรถสีดำๆน่ะรถผมนั่นน่ะตรงนั้นน่ะเป็น ทางเข้าตรงขึ้นสะพานเห็นไหมตรงนั้นน่ะมีรถมา เนี่ยไป เดี๋ยวที่ข้างล่างเขายังทำนาอยู่นะฮะให้เขาเช่าทำนาอยู่ ขายไม่แพงนะ ตรงนี้ก็ จะมีคลองไส้ไก่ จะล้อมรั้วฝั่งหนึ่งไว้ ฮะล้อมรั้วปักเขตเอาไว้ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นี่เห็นไหมล้อมรั้ว ลวดหนามไว้เห็นไหมแล้วเสาปูนปักเอาไว้อย่างดี ทอดยาวไปเลยโน่น ทางของเรายังมีอยู่เนี่ยที่อยู่เนี่ย เห็นไหมรถเข้าออกเยอะมากเลยตรงเนี้ยจะทำเป็นบ้านจัดสรรก็ได้นะจัดสรรที่ดินขายก็ได้นะครับหรือว่าจะเช่าจะซื้อไปทำโรงงานก็ได้เกือบ6 ไร่นะ ติดถนน สองฝั่ง ถนนหลักแบบนี้เลยนะถนนเมนนะ ร้านขายข้าวนี่ มาถึงนี่เลยนะฮะนี่ที่เรา มองไปเนี่ยสุดเลยอ่ะน่ะ เห็นรถสีดำไหมนั่นน่ะขอบที่ อันนี้ตรงไปนี่ ไปแถบนี้หน้ากว้าง45 เมตร นะครับความลึกเดี๋ยววัดให้นะครับ เกือบ6 ไร่ ทางเข้าอันนี้หน้าด้านหน้าที่หนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่สอง ลึกเข้าไปเนี่ยในที่ตรงนี้ทั้งหมดเลย ความเจริญเยอะนะฮะดูรถวิ่งเข้าวิ่งออกกัน ผมชื่อเอ๋นะ เอ๋ขายที่ดิน ที่เป็นทุ่งนาให้เขา ทำนาอยู่ ต่ำกว่าถนนประมาณ2 เมตร นะครับถ้าเกิดว่าเราจะจัดสรรแล้วก็มาปูดิน ปูซะ นะครับแล้วก็ทำได้เลยเนี่ย สวยมาก ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าชายธงนะสวยๆเลย ติดวัดสามงาม ติดกับวัดเลย ผู้คนใช้สัญจรกันอยู่นะฮะถนน ติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับ 0641947423 ผมเป็นเพื่อนเจ้าของที่เองนะครับ ไม่ต้องกลัว นี่ทางเข้า สวย